สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ผมผู้จัดการฝ่ายขยายงานบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำประกันชั้นหนึ่ง ครึ่งราคาหรือประกันชั้นหนึ่งราคาประหยัดของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน ความคุ้มครองเหมือนกับประกันชั้นหนึ่งเต็มราคาทุกอย่าง เพียงแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดต้องช่วยบริษัทจ่าย 4,000 หรือ 5,000 ต่อเหตุการณ์ สมมุติว่าค่าซ่อม 100,000 บาท บริษัทจ่าย 96,000 บาท เราจ่าย 4,000 ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เราขับรถดีไม่ต้องไปจ่ายแพง ถ้าราคาเบี้ยชั้นหนึ่ง 15,000 บาท ให้ติดดีดักหรือค่าเสียหายส่วนแรก 5,000 ลดลงเหลือเพียง 10,000 บาท เท่านั้นนะครับ เข้าใจง่ายๆ ติดดีดักเพื่อทำให้เบี้ยถูกลง เหมาะมาก สำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ ทุนประกันได้ตามความเป็นจริง 80% ของราคารถ ตามจริง ทุนประกันรถจะลดลงทุกปีนะครับ ก็เหมือนราคารถนะครับ จะลดลงทุกปี ถ้าเกิดอะไรขึ้นบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจะจ่ายให้ตามทุน ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ 100% นะครับ จ่ายจริงนะครับ ผมการันตีได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมก็จะคอยตามเรื่องให้ตลอดนะครับ มาดูความคุ้มครองประกันชั้นหนึ่งของบริษัทมิตรแท้กันนะครับ รถอีโคคาร์ เก๋งเล็ก เก๋งกลาง ความคุ้มครองชีวิตร่างกายหรืออนามัยของบุคคลภายนอก 500,000 บาทต่อคน 10 ล้านบาทต่อครั้ง ความรับผิดต่อความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกไม่ว่ารถหรือบ้าน ของบุคคลภายนอกนะครับ คุ้มครอง 1 ล้านบาทต่อครั้ง ความเสียหายต่อรถยนต์ที่เอาประกัน ไม่ว่ารถยนต์สูญหายไฟไหม้ตามทุนประกัน พิจารณาตามความเป็นจริง รถแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันนะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจากการใช้รถผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถ 50,000 บาทต่อคน ค่ารักษาพยาบาล 50,000 บาทต่อคน ประกันตัวผู้ขับขี่ 300,000 บาทต่อคน ต่อไปความคุ้มครอง เก๋งใหญ่ รถ SUV รถเบนซ์นะครับ ความคุ้มครองชีวิตร่างกายหรืออนามัยของบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกคือ ที่ไม่ใช่บุคคลภายใน บุคคลภายในมีพ่อแม่สามีภรรยา บุตรลูกจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้บุคคลภายใน นอกนั้นคือบุคคลภายนอกทั้งหมดนะครับ คุ้มครอง 500,000 บาทต่อคน 10 ล้านบาทต่อครั้ง ความคุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอก 2 ล้านบาทต่อครั้งนะครับ รถเก๋งใหญ่ รถ SUV รถเบนซ์ ความเสียหายต่อรถยนต์ที่เอาประกัน ไม่ว่ารถยนต์สูญหายไฟไหม้หรือการเกิดอุบัติเหตุ ทุนจะคุ้มครองตามทุนประกันนะครับ จะพิจารณาตามความเป็นจริง รถแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันนะครับ คุ้มครองชีวิตร่างกายผู้โดยสารในรถ ผู้ขับขี่ 100,000 บาทต่อคน ค่ารักษาพยาบาล 100,000 บาทต่อคน ประกันตัวผู้ขับขี่ 300,000 บาทต่อคนนะครับ รถเก๋งใหญ่และ SUV รถเบนซ์ มาดูเพศรถและรุ่นรถกันนะครับ เก๋งอีโคคาร์ก็มี BO Amaze Swift Ciaz Almera March Note Yaris นะครับ เก๋งเล็กก็มี Aveo Sonic Fiesta City Jazz Yaris Swift MG3 Mazda 2 Vios เก๋งกลางก็มี Cruze Optra Focus Civic Altis MG6 Mazda 3 เก๋งใหญ่ก็มี Teana Accord Camry Vitz เก๋ง SUV MPV ก็พวก Everest Fortuner S-Cab Spin CRV Mu X อื่นๆก็ดูตามตารางนี้นะครับ ต่อไปมาดูเบี้ยประกันชั้น 1 ครึ่งราคาหรือชั้น 1 ราคาประหยัดของบริษัทมิตรแท้กันนะครับ รถอีโคคาร์เบี้ยซ่อมอู่อยู่ที่ 9,200 บาท รับรถไม่เกิน 15 ปี ติดดีดักอยู่ที่ 4,000 บาท อีโคคาร์ซ่อมห้างเบี้ยที่ 10,200 บาท ติดดีดัก 5,000 บาท รับรถไม่เกิน 5 ปี เก๋งเล็ก ซ่อมอู่อยู่ที่ 10,400 บาท ติดดีดักอยู่ 4,000 บาท ซ่อมห้าง 13,400 บาท ดีดัก 5,000 บาท เก๋งกลาง 10,600 บาท ดีดัก 4,000 ซ่อมห้าง 13,600 บาท ดีดัก 5,000 กระบะ 10,500 บาท ดีดัก 4,000 ซ่อมห้าง 3,500 บาท ติดดีดัก 5,000 บาท เก๋งใหญ่ ซ่อมอู่ 14,700 บาท ดีดัก 5,000 บาท ซ่อมห้าง 17,100 บาท ดีดัก 6,000 บาท รถ SUV ซ่อมอู่ 11,500 บาท ดีดัก 5,000 บาท ซ่อมห้าง 13,600 บาท ดีดัก 6,000 บาท รถเบนซ์ก็มีนะครับ มีแต่ซ่อมอู่ ซ่อมอู่รับรถสูงสุดถึง 15 ปีนะครับ ซ่อมห้างรับรถถึง 5 ปีนะครับ เพราะว่าทางศูนย์หรือห้างเนี่ย สต็อกอะไรไว้แค่ 5 ปี ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ประกันชั้น 1 ครึ่งราคาของบริษัทมิตรแท้ คุ้มครองเหมือนประกันชั้น 1 เต็มราคาทุกอย่างนะครับ ท่านใดสนใจทำประกันโทรหรือทักไลน์มาเลยนะครับ รับทำประกันทั่วประเทศไทย ทำประกันกับตัวแทนบริษัทมิตรแท้โดยตรงนะครับ มาไวเคลมไวการันตีด้วยรางวัล EK Award จากคปภ.ถึง 2 ปีซ้อนนะครับ บริษัทมิตรแท้ก็ก่อตั้งมา 74 ปีแล้วนะครับทำประกันที่นี่นะครับ เกิดอะไรขึ้นมีตัวแทนให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมง คอยดิวกับบริษัทให้ติดขัดตามเรื่องให้จนจบ มีผ่อน 0% 3 งวด จ่ายสดมีส่วนลดพิเศษจากตัวแทน ทักมาเลยครับ สวัสดีครับ